นาน
ฉันใส่ประดับ
อ่านแล้วเด้ออ่านแล้ว
อ๋อ
เสียงทุกคนได้ยินหมดผมเปิดไอ้นี่ไว้
แล้วจะอ่านอะไรอ่ะ
มึงแล้วทำไม คือเราเล่น Warframe กันอยู่แล้วทำไมเราไม่ย้ายไปอีกห้องไปอัด
ไม่ไม่จำเป็น อีละไนว่า
กะจังหวะไม่ให้โดนได้แค่ลูกเดียวเว้ย
อันย่อ
หมดตกพี่หมดตก
ไม่รู้จะพูดอะไร
Fusion Core
เห็นป่ะพี่มิกเล่นอาร์ตเก่งตาย
กิบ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  กิบเต็มหน้าเลย
เฮ้ย
อย่าอย่าดี
ที่รักมอสคือฉันขอเถย
กิบกิบกิบ กิบโอ้โห แรงแบบบ้านไฟไหม้มาก
ไม่ต้องเลยของตัวเองก็แหละ
เอาคืนไปเออ
เห็นไหมพี่
บาย
มอนไม่ทันได้เข้าถึง tower เอ้ยกูเพิ่งพูดไป
โอ้ยยังดีนะที่โดนเบา
ไปตายซะกิบ
เผามันลูกพ่อ
ไอเลิฟชาวเวอร์
เลี้ยงกุมารไฟไว้
แรงปะ
ๆโอ้ย
นั่นไงตายเลย
กุมารไฟ
อีอี
ถ้าหลบหมดเมื่อกี้หลบได้หมดก็ไม่ตายแล้วแต่เมื่อกี้หลบไปโดนโดนไปดอกหนึ่ง
กุมารไฟพิษพิษจะแรงกว่ากุมารปกติ
เลยมองแม่งเลย
พี่เหลือหมื่นหนึ่งเมื่อกี้
นี้เหลืออะไรวะพันหนึ่ง กระจือกระจือ เห็นไหมเนี่ยสู้อ่ะพี่มิกเอาอาร์ตอ่ะอันนี้คือสู้ไม่ได้อ่ะ
โอ
คุณนี่สตัน้อย่างเดียวเลย ไม่ไหวอ่ะสู้อาร์ตพี่มิกไม่ได้
อยากซื้อชุดแคสเหมือนกันอะ จนตัว
แต่ก็จะเลิก
พรุ่ง
นี้ไม่มี
เล่นแล้วพี่
นี้พรุ่งนี้นัดหยุดปะเนี่ยหรือว่าไปทำงาน
ใส่ ธนูไม่มีใส่
อะไรอะผมเหรอ
พรุ่งนี้หยุดปะเออ
โอ้ถ้าพรุ่งนี้ทำงานแล้วก็ไม่ได้ได้ค่าโอสองเท่าเลยเหรอ
ก็เก็บตังค์ดิ
มีตังแต่ว่าไม่มีคนขาย
มันเป็นกฎหมายด้วยนะที่แบบว่าทำงานอาทิตย์หนึ่งจะต้องมีหยุด
ฮะ
อ่ะเนี่ยหนูปล่อยเลย
อย่างน้อยหนึ่งวัน
เพื่อได้หยุดวันอาทิตย์เหรอ
อุ๊ยขาดไทม์ช็อต
อ่า วันเสาร์นี่คือจะไม่ได้หยุดก็ต่อเมื่อในในอาทิตย์นั้นวันธรรมดาผมไม่หยุด
เบชู อุ้ยโดนด้วยอ่ะ
วันเสาร์ทำชดเชยอะไรประมาณเนี้ย
เชื่อคน เชื่อคน
เบชูเบชูเบชู
มันล้มละเนระนาดระนังระนาวแล้ว
อุ้ยแรง
เราสายล้มมาใช่ไหม
เฮ้ยขี่คอ
กิบกิบ กิบ
แวบแวบโอ้โหอะไรวะ
เชื่อคน
อุ้ยกดผิดเอายังจะเดินไปโดนอีกเนาะ
<laughs> อ่ะมันไม่ตายมันไม่ตายพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจามอยู่เมื่อกี้หลับตามองไม่รู้เรื่องเลย
ฟันอยู่
อ่า sorry
อ๋อ
เดี๋ยวอ่านให้ดู
รีมานาแป๊บ
อะไร
เดี๋ยวอ่านให้ดูเดี๋ยวอ่านให้ดูครับเปิดครับ
เบชู
ผมอัดแฟบอยู่เนี่ย
เมื่อไหร่จะหาย
เอาพี่ไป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 ดิ
อะไรวะ
Fusion Core common สามใบโอ้ตายแล้ว
แป๊บนะ
เย่
ต้องปรับตัวอันนี้ อย่านะนะ
กิบเอ้ย ไปหาหมอเถอะ
เราเราเอ้ย เราต้องปิดเสียงแล้วล่ะนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้เสียงเข้าเวลาอ่าน
เดี๋ยว
ย้ายห้องย้าย
โอ้ย
ผมผมอัดแบบใคร
ห้อง
เออย้ายห้องเลย
คุยกัน อะไรรู้หมดเลยเนี่ย
กิบว่าของใครโดนอ่ะอ่าไม่โดนทั้งคู่
ดูดูอาจแค่แป๊บเดียว
อย่าได้ปวด
อ่า
โอ้โอ้เนี่ยแหละ
ขี้ขึ้นมาอีกนะคือวิ่งเลยเที่ยวนี้
โอ้ฮะแสบจมูก
หลายกาดที่ไหน
โอ้ย ฮะ
เป็นภูมิแพ้หรือเปล่าจ๊ะ
ภูมิแพ้ปวดท้องเนี่ยนะ
ไม่พูดถึงกิฟต์น่ะจามอีกแล้ว
โอ้ยก็เป็นแพ้อยู่หน่อยๆ
พี่ก็แพ้พี่แพ้ พี่แพ้ฝุ่นกับแพ้ผู้ชาย
ฮะ
นึกไว้แล้วไอเนี้ยรู้รู้นึกไว้ก่อนแล้วมันต้องพูดออกมา
ฮะ
<laughs>
โอ้ยกินไม่ไหวแป๊บนึง
มันก็เลยไม่ไม่หาย
ยิ่ง
แป๊บนึงนะ
โอ้แพ้ผู้ชาย
ยิ่งผู้ชาย
โอ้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 
ถอดเสื้อมานะกิฟพี่เป็นลมอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ไม่ไหวแล้วหมอหาหมอด่วน
แบบคุณโยโย่อะไรเงี้ย
มันจะอยู่มันจะอยู่ในอายิ่งมีซิกแพคแล้วมันจะอยู่ในอาการที่แบบว่าอรทวยพร้อมเสียตัว
อ๋อแล้วช่วย
พร้อมเสียตัวโดยทันทีอะไรประมาณเนี้ย
ที่ฝ่ายเดี๋ยวครูอ่านลงเฟซ
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
เสีย เสียภาพพจน์หมด
คำให้การของคุณจะ
เลว
คุณคุณ
จะมีผลในชั้นศาล
ไม่เวลา
คือเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวมิกนะครับเมื่อกี้เป็นบทละครครับมันไม่ใช่
ไม่
หุย
ตัวมิกครับ
มันไม่ทันแล้วล่ะ
เฮ้ยผมเป็นแมนเตะบอลนะพี่
อาจถึง
มันแมนเตะบอล
อ่านอ่าน
พี่จะเอาไงวะต่อยวะพี่
เฮ้ยคนคนแมนไม่จำเป็นต้องเตะ
พี่ใส่ร้าย
อ่ะ
บอล
ผมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยพี่
ก็ได้
เดี๋ยว
เบ๊ก
พี่
พี่
หรือพี่จะต่อยมวยกับผม
พี่อยู่อังกฤษพี่จะมาต่อยถึงไทยเลยเหรอ
เจอได้ครับผมนี่ศิษย์ในวัดดาวครับ
ในวัดดาวนี่มันเป็นเล่นเกมแอปหมดละ
ครับ
ก็ดีแล้ว เขาไม่เตะไม่ต่อยมีลูกแล้วดีแล้ว
เออ
ก็นี่ไงรุ่นรุ่นต่อ
คนเราเมื่อถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยน
มิกเนี่ยแหละ
ไม่นะคืออัด
รุ่นรุ่นต่อจากในวัดดาว
อัดนี่คือแบบเอาเอาไปตัดต่อด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้ยเพียคิดแล้วเพีย
อ้าวพี่ไปวิ่งรอบสนามมาเหรอแหมเพีย
ไม่เอามา จ้า
หรือว่าหรือว่าไป เอาอะไรออกจากตัว
พี่นัท พี่นัท
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
เรียกอะไรกันเลย
นี่ก็ไม่ได้ใส่ใส่ขนาดนั้น
ใส่หัวไป
พี่มิกเขาใส่คุณพี่มิกเขาใส่คุณ
ใจหัวไป
เอาพี่มิกไม่ตัวสไลด์อ่ะคือไม่รู้เลยว่าเดินไปไหนอ่ะ
มันเป็น skill พิเศษพี่กิฟ
กูกด skill ไม่ได้
ตัวสไลด์
กด skill ไม่ได้
เป็นได้เฉพาะเน็ตเน็ต เน็ตมิก
ไม่หมดใช้ไม่ได้แล้วเว้ยมึง
เออ
ซีเอ็มให้มา skill นะอู้กิฟโอ้โห ulti
โอ้ยดูพี่พี่ใส่แรงมาป่ะเนี่ยแบบ วิ่งเท้ารอบ tower เลย
ตายซะกิฟ
โอ้โห ตายแล้วแหละ
แต่งไม่ตายชิบหายแค่แต่งไม่ตาย
มอง
กิฟพี่เหลือนี้เป็นไงสามพัน
ใส่ damage หลาย
พอเออคือตัวไอพี่มิกไม่ได้จริง
ๆผมใส่ strength กับแรงอ่ะ
ไม่ไหวไปไปไป
เลิกก็ได้เชอะไปหาห้องอื่นปะ
ulti อะผมใส่
วิเก้าหก
อืม
strength กับแรง
เก้า คนเล่นเต็มเลยกิฟ
มันมีแรงสายตีกับ
แต่งมัน
เก้าหกเก้าอะไรวะ
แรงสายดู
แต่เต็มอ่ะ
แต่งมันเข้าไปแต่งมันเข้าไป จนบอกจะไม่ตายกู
เออ
ไป
ยิงมึงก็ได้
เก้าศูนย์เออเก้าเก้าเก้าอะไรดีวะ
<laughs> ตาย
แต่ไม่ตายกูยิงมึงเด้อ
เก้ายัง
ไม่มีห้องแล้ว <laughs> ไม่มีห้องอ่ะ
เฮ้ยดาบยอกต้องเอาหนามบ่งพี่
นี่ไงเก้าศูนย์สอง
นี่ พี่หนามยอกต้องเอาหนาม
กดกด skip
เขาจะเล่น
บ่ง
กดเดี๋ยวมัน
หรือเปล่านั่นแหละ
ไม่ดีนะบางที
เมื่อกี้ไม่ไอห้องเนี่ยเข้ามาแล้วแล้วเมื่อกี้อ้าวตาม
มันจะมีตัวหนึ่งฟันไม่ตายนะไม่ต้องไม่ต้องสงสัย
วิลูกกับเทมหมอพี่มิกลงไปก่อนเลย
พี่อยากฝึกจะได้ พี่โดนเท
มันเป็นพวกเรา
ไม่อยากคุยกับเทม
มฆ่าบ่อย
ฉันไม่ชอบเทมชอบปินวอล์กปินวอล์กมันฆ่าง่ายกว่าเทม
หนามยอกเอาหนามบ่ง
หนามยอกต้องเอาไม่พูดดีกว่าไม่ดีเราเป็นเด็กดี
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยพวกเรา เฮ้ยไหนไหนมันกด X ได้เว้ย
มีพวกลงพวกเราด้วยวะ
มึงอยู่เฉยๆดิ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยอยู่กับเทมวันแรกเลย
คิวเอสดี
อยู่อะไรไม่เคยรู้จัก
ขี่ได้ปะเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นกัน เอส ดี
โอ้ยมันดึงตรู
เป็นกิลที่ไม่ค่อยไอ้นี่มั้ง
อ๋อให้มันเฝ้า tower ไว้เหรอ
ไม่ค่อยได้สร้างผลการวีรกรรมอะไรไว้แต่ก็น่าจะเก่งอ่ะ
follow อ๋อ พี่ให้มัน follow ได้ด้วย
ใช่
เอาจริงนะเมื่อกี้มองไม่เห็นอะไรเลย
เยี่ยมจอ
ถ้ามัน follow ปุ๊บเวลาเองโพสต์ภาพมันก็จะกดไลค์ได้อะไรอย่างเงี้ย
กิฟมีความรักเหรอ
ดูไม่น่าเก่งอะไรมากกิฟ
อะไรวะอะไรเป็นความลับวะ
กิฟมีความรักเหรอ
แม่งไม่ตอบกูเลย
ความรักหรือความลับวะงง
ตาบอดไงเอามองไม่เห็นก็ตาบอดตาบอดก็มีความรักไง
มุก
ไม่เกี่ยวกับแพงมันบังเหอะ
เขาเล่นมุกกิฟ
เปล่าเขาไขมันปิดตา
ไขมันติดตา ไขมันย้อยบังตา
เคยโดนช้างเหยียบปะ
โอ้
เขายอมรับแล้ว
โหดร้ายกิฟ
เหมือนไส้ คือฉันยอมรับตั้งนานแล้วนะอุ้ยมันเฮิงด้วยสองรอบแล้ว
อีนี่เนี่ยเธอไม่โดนเลย
กูจะนั่งอัพกี่วันว่าวิดีโอวันนี้เนี่ย
เหมือนมันรีบเล่นเกินไปแต่คุมไม่ค่อยได้อะ
ฮะ
ดูหลบก็ไม่ได้
ผมสงสัยว่าผมจะนั่งว่าอัพกี่วันวิดีโอเนี้ย
เนี่ยยิงสบายแล้ว
แล้วมันปล่อยได้มากสุดกี่ตัว
ฉันน่าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกฉันได้เปรียบนิดหน่อยนะ
มันเป็นระยะบางทีมันแทงทุกตัวเลยก็มีนะอย่างไปดาโคมันก็แทงหมดเลยทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าที่เราไว้กะไว้
โอ้แม่นั้นอะ
โอ้ยไม่ไหวละปุ่ม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิงหลบหมด
เบอร์เนอร์
อืม
อาเมน
พี่เมกหนูฝากได้แล้วกัน คือตอนนี้ปล่อยคีอ่ะคันจมูกเนี่ย
เออใช่เดี๋ยวไป
ออกได้แล้วนะ
เดี๋ยวไปตัดเสียงแล้วก็ทำเป็นอาหารใน Warframe
เฮ้ยตัดตัดช่วงนั้นออกด้วยนะที่มีพูดอ่ะ
กูแทง แทงให้ตายกูยิงก็ได้
มันเป็นบทละครเว้ย
ไม่ไม่ต้องห่วงช่วงนั้นเป็นช่วงสำคัญไม่ตัดแน่นอน
มันเป็นสคริปต์มิกเล่นไปตามสคริปต์มันเป็นอาชีพของมิก
โอ้พี่ผม
หรอ
ตัวจริงมิกนี่
ผมก็ต้องใส่ไปตามที่อ่าโปรดิวเซอร์เขาสั่งมา
มันแรง
ขอ
โปรดิวเซอร์
ขอขอ
ใช่เลย
โปรดิวเซอร์ที่ไหนวะ
energy please guys energy
เขาบอกว่ามันเป็นไคลแม็กซ์ของรายการ
energy energy
กิฟ หมดดอบิงเลยบอกตายเหลือสองเปอร์เซ็นต์ เตือ
อุ้ย
โอ้ยอย่าลืมอย่าลืม
อุ้ยเก่งนะ
My Pet ดิ
แต่ว่าฝั่งหนูน่าจะกระอักอยู่เหมือนกันแหละ
เออพี่สุดยอด
โดนอันติฉันไป
อันติพี่นัทนี่สุดยอด
น่าจะตายแล้วทีเอก็น่าจะตายแล้วมั้ง
พอสมควร
หล่อที่สุดจะบอกเลย
ถ้าเอา แอดแอดสองตัวมามา
กระอักพอสมควร
มาเล่น <laughs> คุ้มกัน tower นี่ไหว
มันจะแย่งกันเจาะ
อันติ อันติรัวๆเลย
พี่มิกพี่มิกอย่านะพี่มิก
Energy please give me energy give me energy
ฮะ
เออ
โอ้
มาที่ tower ดิ
เรียกทีเดียว
จะต่อไหมอ่ะเดี๋ยวหรือเขาจะออกวะ
กูแทง กูแทงอยู่
ชีวิตใหม่
ใจเย็นๆนะโอ๊ย โอ๊ยกูตก
เออพี่มิกเพลงหายไปไหนอ่ะ
มาเปิด ulti แล้วมาที่
โอ๊ยกูตก
tower พี่
ปิดไปตั้งนานแล้วก็เขาคุยกัน อุ้ยซาบีน่า
อยากฟังเพลงซาบีน่า
หกสิบห้าซาบีน่ากูรู้เลยเนี่ยดูเดอะเฟสมา ซาบีน่า เดี๋ยวกูตั้งคาริสา
คาริสากับซาบีน่าจะไฟกันไหมคะตอนนี้
โอ้อยู่กับซาบีน่าเดอะเฟสก็กิฟดูชื่อกิวชื่อกิวเดอะเฟสโอ้
มันตบ มันตบแรงชิบหายเลยอะ
my
จริงเหรอ
เนี่ย
ไม่
ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็น
ไม่ฉันแพ้แน่เลยโอ้ย
The Face อะเห็นแต่ The Fake
ทีมลูกเกด
The Face
The Fake The Fake
ต้องสตรอง
The Fake
พี่พี่สามารถฮิวให้มันได้ปะเนี่ย
อืมไม่ได้ถ้าถ้าเอาถ้าเอาทินิตี้มาอยู่ได้
ฉันน่ะไม่สตรองแล้วเนี่ย
เออ
เออพี่มินพี่มินเนี่ยยังไม่ได้
ไม่ไหว
add เฟซนั่นเลยอะ
สู้พี่มิกไม่ได้ถ้าเล่นอาร์ตอะไม่ไหวจริง
ตอนเราเขาชื่อมิ
เอามิก
มิ
เพราะพี่มิกแบบ
มิกเป็นพี่เหรอ
เขาเขาแก่กว่าเรานะ
อ้าว บ้ามิกสิบเจ็ดเอง
เหรอ ใส่ใส่
เออ
กิฟสิบหก
ใช่เหรอ
ใช่กิฟสิบหกมิกสิบ
สิบเจ็ด
ใคร
เจ็ด
เหรอ
บอกกิฟยี่ห้าแล้ว
จ
ฉันสิบหกจ้ะ
อ๋อเหรอ
แม่ฉันจะเรียกพวกแกว่าพี่ไหมยะหรือจะให้ฉันเรียกอ้ายเลยฮะ
ไอไอพี่
ำโหดร้าย
ไอพี่ ไอพี่นัท
เอาเอานี่สิบเจ็ดจริงดิ
เฮ้ยเท่ดีนะมันก็เป็นยศใหม่อ่ะ
จริง งั้นมันจะเรียกพี่น็อตว่าพี่ทำไม
เออ
เราก็นึกว่าเลข
งั้นเรียกไอ้น็อตไปแล้ว
โอ้
กัน
พี่น็อตพี่น็อตอายุแค่สิบเก้าเอง
คิวเดอะเฟสจริงๆใช่ไหมโอ้คิวเดอะเฟสจริงๆด้วย
ก็ต่างกันสองก็นั่นน่ะดูชื่อกิลด์ The Face
The Face
Thailand
The Fake ไม่ใช่ The Fake
The Face
The Face
The
The Fake The Fake
The Frep The Frep
มี concentrate ที่ดี
มิเขาชื่ออะไรนะมิกกี้มิกกี้
มิกกี้เมาส์
นั่นแหละนั่นแหละเอาเฟซมาซะดีๆนี่คือการปล้นหรือขอกันหน้าด้านๆก็ไม่รู้
เอาอะไรนะ
เบอร์
เฟซ
ออฟเฟส
Facebook
โอ้
เดี๋ยว
ก็มีแล้วใช่เหรอวะ
มัน
แป๊บหนึ่ง
รู้สึก
มันเริ่มแล้วครับมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
ไม่มี ไม่มี เริ่มอะไรเริ่มอะไร
<laughs> พี่รีบจบยี่สิบเว็บโดยด่วนเลย
ทำไมอ่ะ
จะไปคลี่
มึง
อย่างหมดที่แล้ว
เย้
คือทำไมต้องมาอาหารไปฟิตตอนประมาณตีสองจะตีสามเลย
กิฟ สู้ไม่ได้กิฟ
ไม่รู้สิ
สู้ๆแล้วกันเขาช่วยอะไรไม่ได้แล้วเขาตายแล้ว มี concentrate
แต่ตัวที่มีออร่าแทงทีเดียวไม่ตายนะแต่พวกที่ไม่มีออร่าแทงทีเดียวตายไอ้พวกคุณได้เครียดเลย
concentrate ลูก concentrate งงอะไรวะพี่
มันกระเด็นไกลมาก
อุ้ยเธอโดนแล้วเธอโดนแล้ว เธอโดนแล้ว เป็นเรื่องที่ Amazing มากที่เห็นนางเธอโดน มีเลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมตายนานนาน
เจ็ดพัน
โอ้โห งงเหมือนกัน
พอแล้วเลิกอัดเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเอาไป process ในโซนี่แล้วมันมันชิบหายไม่เป็นหมด
อะไรนะ
เดี๋ยวตอนเอาไป process ในโฟนไอโซนี่ไงไปตัดต่อแล้วมันต้องอัพคลิปเข้าไปข้างในมันอัพนาน
อ๋อ
ถึงจะคอคอไอห้ามันก็นานนะ
ผมไม่เจ็บ
มองไม่เห็นทาง จีน่าเชียร์อยู่นี่คือ พี่เป็นจีน่าใช่ไหม
เย่
จริงๆอยากเป็น เจสซี่แต่มันคนละทีมกับลูกกีดลูกเกดลูกเกดพูดผิดลูกเกด
วิชาอาเจซี่อะ จำ
ลูกเกลียบ
ไม่รู้เกิดแต่เข้าทันทีอ่ะ
เขาอยากให้กวางชนะจุงเบยอยากให้กวางได้เดินไปเดินวอล์กอ่ะ
เขาจริง
โอ้ดูดิอายุสิบเจ็ดไปอังกฤษแล้วว่า เราไปมากสุดแค่จีนเองเหรอ
อ๋ออีพวกที่หัวไปข้างนอกมาแล้วไม่ต้องพูดมากใช่ไหม
ใช่มิกได้ไปไวเพราะว่า มิกมีผัวฝรั่ง
ของมันขึ้นเหนือไปสะกิดต่อมมันไม่ได้เลยเว้ย
อีพวกที่หัวไปข้างนอก ไอ้พวกที่หัวไปข้างนอกมาแล้วอย่าพูดมากเลยเรื่องนี้
มากิฟเนาะพี่ได้มาไวเพราะพี่ได้ผัวฝรั่งนะกิฟเนาะ
ใช่
ได้ผัวฝรั่ง <laughs> เป็นไงมั่งคะดุนฝรั่ง
เอาจริงดิ รุ่นฝรั่งทุกอย่างเลยนะ
ก็ก็เท่าแขนนะคะกัน
เสียใจ
โหดร้ายเราเล่น
ดีนะกู
เฮ้ย
มา
กูอัพ
ถ้างั้นถ้างั้นก็ไม่
มา
ซาซา
ต้องพึ่ง
กับพ่อ
บีน่าเลือดเท่าไหร่แล้ว
ดุนแล้วเอาแขนยัดเถอะ
มากับพ่อกับแม
ซาบีน่าเลือดเท่าไหร่แล้ว
่
ซาบีน่าเลือดเท่าไหร่แล้วคะ
ไปเรียนหรือว่าไปไปเที่ยวอะนะ
ยี่สิบสอง ขายตัว แล้วเล่นมาเรียนสิ
อ๋อ
พี่มิกก็ไม่เหมือนพวกพี่หรอกไม่เป็นไรหรอก
จำ
คือเอ้ยครับแต่เรา
ก็ถ้าจุดจุดประสงค์แรกอะเรียนจุดประสงค์จุดประสงค์สองอะ
หาผัว
เอาผู้ชาย
อะไรอ่ะทำไมคิดแบบนั้นน่ะเออก็ถูกอ่ะจำ
กวดผัวไว้อยู่ด้วย
เฮ้ยมันมันเริ่มแล้วเหรอยังไม่ได้มานานเลยเนี่ยรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ
ตายแล้วกิฟ
อุ้ยฝั่งนั้นเหลือเท่าไหร่พี่วันหนึ่งพี่เหลือยี่สิบแปด
หนึ่งฝั่งนู้นน่ะ
แปด
โอ้ไม่ไม่รอหรอกนี่เลยหนึ่ง เวลมันน้อยหก
โอ้ย
โอ้
สิบห้าเอง
มาแล้วครับคนลุกแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนห้องฉันไม่อยากสู้กับเธอไม่อยากสู้กับอาร์ต
มาที่กิฟมันไม่มีห้องเล่น
ไม่อยากสู้กับอาร์ต
ขออยู่ทีมเดียวแล้วกันอย่างนั้นน่ะพี่อยากสู้กับเทม พี่สู้เทมไม่ค่อยได้เมื่อกี้หลบไม่ได้เลยไม่เห็นหรอโดน จิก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 
อืม
เทมผ้าเหรอ
จะเล่นมุกอะไรอ่ะบอกก่อนเดี๋ยวข
นั่นดู
อ๋อนี่ไม่ได้เล่นก็จะถามจริงว่าเทมผ้าเหรออะไรรู้อยู่คำเดียวเอง
ำเทมเพลต
เทมผ้าอ๋อเทมผ้า
อ๋อ
เทมเพลต
มันผันมาจากเทมผ้าปะ แบบเป็นคนของวัดโบราณ
ไม่ผันหรอก
เอาเอาที่สบายใจเลย
อะไรเงี้ย
ไม่ผันไม่ผันไม่ผัน
เอาอะไรประมาณนี้ไงแบบเป็นคนของวัดโบราณ
มันไม่ได้ผันมาจากอันนั้นเลย
อะไร
เฮ้ยมึงเก็บอินเฟกของมึงได้ไหมกูยิงผิดตัวมาหลายรอบแล้ว
พี่ก็
ไปนั่นหัวของฉัน
เดินไปใกล้ๆมันดู
เดี๋ยวพี่นัทอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
พี่นัทสิบเก้าอายุเอ็ด
เอาแล้วทำไมเรียกพี่นัทว่าไอ้ยทำไมเรียกพี่น็อตว่าพี่อ่ะ
ก็พี่น็อตแก่กว่าพี่นัท
อืม
พี่นัทยี่สิบเอ็ดพี่น็อตสิบเก้านะ
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่พี่น็อตไม่ใช่สิบเก้าพี่น็อตไม่ใช่อายุสิบเก้า
งงใช่ไหม
กูเกิด
สิบเก
ยี่สิบเก้า
ปีสามเก้าให้กูอายุเท่าไหร่วะชิบหายเลย
้า <laughs> เออพี่น็อตเป็นน้องผมจริง
อืมพี่น็อตเอาสรุปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่น็อตเป็นพี่พี่นัทใช่ไหม
ผมจะเป็นพี่พี่น็อต
เป็นน้อง
น้อง
งงอะไรเนี่ย
ก็ตอนนั้นเห็นพี่นัทบอกเป็นพี่พี่นัทอ่ะหนูก็งงเฮ้ยสรุปใครเป็นพี่ใครเป็นน้องวะ
ผมมาเป็นพี่พี่น็อต
สรุปยังไงเนี่ย
เข้าใจยัง
ผมเป็นพี่พี่น็อตอ๋อพี่นัทเป็นพี่พี่น็อตโอเค
เออ เออ
เออ แต่เวลาเขาพูดกันน่ะนัดเขาจะเรียกเราว่าพี่น็อตเออส่วนเราก็เรียก
มันติด
ส่วนเราก็เรียกพี่นัทว่านัทเฉยๆสลับกันโอเคป่ะ
ก็เหมือนเหมือนกับเราอ่ะพี่ออนอายุ
มัน
โอ
น้อย
ก็แค่คำ
เค
กว่าฉันฉันก็ไปเรียกเขาพี่
เรียกอะนะใช่ปะ
โอเคโอเคไอ้นัทโอเค
เออ จะไม่ใช่พี่นะ
มิกลาเล่นมิกลาเล่นนะมิกลาเล่นขอโทษ
ไอ้นัท
อันนั้นอันนั้นก็หยาบคายไป
โอเค
เออเออไม่ใช่หมายถึงไอ้นัทนั่นน่ะไอ้ที่พูดไป
พี่มิกต้องสตรองนะพี่มิก
ตามสบายครับเอาเอาที่สบายใจเลย
เออ
พี่มิก strong พี่มิก strong
<laughs> ผมไม่ซีเรียส
พี่มิก concentrate พี่มิก
เก็บมาคิดมากก็ปวดหัวและเป็นทุกข์ให้ตัวเองอีก
โอ้ย
กูแก่
เออ ผมไปซื้อบุหรี่เว้ย คนขายมันชอบมองนะไปซื้อกับไอ้ร้านสะดวกที่ซื้อที่แบบไม่ไม่ไม่เคยไม่ค่อยไม่เคยเข้าไปซื้อบุหรี่อะแม่งมันจะถามอายุ ตลอด
ก็ตอบไปว่า
วาตาชิ นิจูอิไซนาริมาชิตะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าผม
ฮะ
อายุยี่สิบแล้ว
อายุไอ้นี่ยี่สิบแล้ว
ผมจะบอกตัวเองหน้าเด็กโอเค
อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด นิจูอิไซ
จะบอกตัวเองหน้าเด็กใช่ไหม
ไม่ก็เป็นอย่างนี้จริง
คนญี่ปุ่นก็ที่มองได้อย่างนั้นแหละ
ไปร้านหนึ่งแม่งมีอยู่ร้านหนึ่งมันไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อมันเป็นร้านขายเหล้ากับบุหรี่โดยเฉพาะเป็นบ้าน ของพ่อพ่อตู้นั้นแกมีบุหรี่เก็บไว้ข้างใต้หรอกผมรู้ คนญี่ปุ่นเวลาโกหกโกหกสีหน้าจะออกไง
อุ้ยสองคนที่สู้กันอีกแล้วอ่ะ
แล้ว
อืม
<coughs> พอผมไปซื้อบอกแกบอกไม่มี
เออ อยากสะผมจังเลยแล้วก็ลืมสระ
เลือดตัวเองต้องมาก่อน
คันหัวอ่า
ไอตัวนั้นผมไปไหนละ
ตายหาไปแล้วมั้ง
อ้าวเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ดูหาก่อนดิ
ผมอยากรู้ว่า skill ห้าผมฮิวมันได้ไหม
ตายหาไปยังวะ นี่น่าจะไม่เหลือซากแล้วล่ะ
เอาอีกตัวไหมเอาอีกตัวไหม
อ่าแล้วแต่แต่ฮิวเอเนจีให้กูก่อน
อันนี้เป็นกินเนียไปจัดไป
เอาเอเนจีให้เขาก่อน
เอาเอาโล่ไหมเอาเอาเกาะเอาใช้ให้แม่งหมดเลย
ใจเย็นๆนะนัทค่อยๆคุยกันนะนัท
พี่มิก มิก
น่าจังได
หนูว่าหนูคงไม่ได้ลงหรือเอ้ยได้ลงแล้วแหละมา
หนูหนูคงไม่อยู่ในโลกนี้แล้วเอาไม่ใช่
ซาบีน่าซาบีน่าเคยโดนช้างเหยียบปะ
ซาบิน่านี่
ซาบีน่าไม่ใช่ง่ายๆนะเล่นหอกเหลือ
ซาบีน่าซูซู
เหลือสามสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ซาบิน่านี่ยกทรงปะ
กำ เออว่ะเพิ่งนึกออกเนี่ยมียี่ห้อนี้
เออ
แม่ผมเคยขายตอนสาว
มีได้หรอวะ
แต่มีแต่นี้จริงแล้วมันชื่อคน
ซาบีน่าเออที่จริงมันชื่ออะไรกันแน่
ยกส่งเออลืมเลยเนี่ยว่ามันเคยมี
โอ้ ยกทรงใช่ไหม
อุ้ยเหลือ
ๆเผา
ธนูเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไฟสีดำ
สิบเอ็ด
เขาเขาเป็นยกทรงที่แบบว่าเป็นยี่ห้อ
อุ้ยฝั่งนี้เหลือเจ็ด
ไฟจากนรกขุมสุดท้าย
ปรับจากไซ ปรับจากครับ A เป็นครับ H ได้อะไรอย่างงี้
อุ้ยอุ้ยหกห้าชนะแปดสิบได้นี่เก่ง
เอ้ย พี่ ผมเพิ่งรู้ตัวว่ามาลงกับพี่สองคนนี่สบายสบาย
สอง
อ้าว
กว่าลงกับคน
โอ้โ
เขา
อื่น
ห
หลุดอ่ะหรือเปล่าอู้
สี่คนอย่างเงี้ย
อู้
เขาตายเขาโดน
เท่าไหร่พี่
คาร์มาโรนี่สี่คนด้วยเหรอ
สิบสอง
อ๋อ
อันนี้เทา
เมื่อกี้
tower เท่าไหร่อ่ะ
หลงปลาไม่เคยดูตาม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ tower เป็น direct
หนูว่าหนูเจอพี่มิกหนูก็ตายอ่ะ ไม่ต้องเจอพี่มิกหนูก็คนนี้ก็
ตอนนั้นลง wave
ยิ่งเล่น
ตายแล้วมั้ง
ไหน wave
ยิ่งยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งยากกว่ายิ่งเล่นยิ่งยากกว่า
wave สามสิบมั้ง
tower เยอะ tower นี่กระจอกไปเลยอะถ้าเล่น
ทีเอทีเดียวก็ตายละกิฟทีเอทีเดียว
มันคูณเร็วกว่าว่างั้น
แค่เล่นเนี่ย อืมมันตัวคูณมันเร็วกว่า
มันยังไม่โหลด อุ้ยโดนขัด
มันขัด
แต่ว่าถ้าเล่น tower ability มัน
อ้าวกามกูเพิ่งบอกว่าง่าย เวนตะเลือยเลย
แล้วแล้วเราก็เพิ่งใช้ ulti ไปแป๊บหนึ่งรอก่อนรอกูแทงเสร็จก่อน
อุ้ยเลือดเต็มแต่สู้พี่มิกไม่ได้หรอกเชื่อหนูหนูสู้พี่มิกไม่ไหว
โอ้โอ้ยครูดาวกีวิจ้าอันตีนา
เอ้ยมันมันนานจังวะ <laughs> มันไม่เสร็จมันไม่ยอมเสร็จ
สนุกดีดราม่าดี
ไอ้นี่เลยไอ้เออหายตัวมาเลย โอ้เกาะก็แข็งจะตายกลัวอะไร
แทงนานมากอะไม่เสร็จสักที
โอ้ยเผาดีกว่าพี่ เออไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะคืออันนี้สู้พี่มิกไม่ได้จริงเหรอเนี่ยเออ
เผารัวๆ เผาเรียบร้อยครับ
ดูคอมโบมาทีกูก็ลุกไม่ขึ้นแล้ว
อุ้ยเปลี่ยนเป็นดาบครับ
เปลี่ยนเป็นดากแป๊บ
อ่อยตายเย่ พี่เมกไปเปลี่ยนตัวมาเหอะ
<laughs> แต่พี่สู้เทมไม่ได้ไง
เริ่มเบื่ออาร์ตแล้ว
โอ้ย energy หมดว่ะ
จริงๆพี่อยากสู้กับเทม
energy หมด energy หมด energy หมดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มา tower tower
บอก บอกซาบีน่าไหมคะว่าอยากสู้กับเทมแล้วก็ลงลงลง ให้สู้สองคน
โอ้มันไม่รีให้เลยอ่ะพี่
มันมีตัวลด เอ็มพีอ่ะ เออโอเครีใหม่รีใหม่
ไม่ขึ้นครับ
นี่ไงที่สู้แล้วพี่เอาเลย ตื่นเต้น ดูพี่
โหมันประชิดตัวไวมาก ประชิดขนาดนี้เดี๋ยวกูจับทำผัวเลย
อืม เดี๋ยวแหละ
รายกาดอ่ะ
อ๋อ
จับทำถั่วกันเลยทีเดียว
มาแล้วไงพี่
ใส
<laughs>
ไอตัว burn burn mana
พี่มิกสู้ๆนะ
ไปใส่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อ๋อ อ๋อ
ๆกีฟไม่ได้ขยับ
เออนัดเป็นไรนะ
ไม่คนลุก
เลย
สู้ๆพี่บอกพี่จะฝึกก็สู้ๆ
ปวดขี้
แย่กดที่
ไม่ไม่นัดไปขี้นานมากเลยอ่ะเอา
ลิสีดวงผุด
แล้วกว่า อุบาทไม่แล้วแบบกว่าเราจะ
โอ้โหมึง
นี่ไงขับได้แล้ว
ดาวน์โหลด
น่ะ
อุ๊
โอ้โหมันนานนะ อ่านไว้ก่อน
โดนล็อกขาอยู่ อุ๊ยฉันเพิ่งเห็นว่านางมีธนูแรดเดอร์ แสดงว่าสู้หนึ่งหนึ่งบ่อยอะเดี๋ยวนี้ พาแต่ชีดแล้วแหละ
<laughs> ไม่ตายอ่ะ
อ้าวเงียบเลยหลุดหรือเปล่าวะหรอหรอ
ยิบหลุดด้วยเหรอ
ทุกคน
เวนกูเสือกหลุดซะเอง ฮัลโหลเอาไงพี่ ออกปะ
ออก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  ออกออกสิออกเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวไปต้มมาม่า เอ้ยอันอันนี้ต้มมาม่า
ก็จะเป็น
กินนะ ไม่ได้ต้มนอน
ไม่
เฮ้ย
อ๋อโอ
ได้ Neural Sensor ป่ะเมื่อกี้
เค เดี๋ยวดูแป๊บ ไม่ได้เลยอ่ะได้แต่นาโนสปอต
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยให้ไวให้ไวให้
เดี๋ยวแป๊บมึงเข้าทีเอสใหม่ก่อนหลุด
ให้เวลาสามนาทีนะนะ